ผู้ชมด้วยนะฮะพบกับไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกับเกม Lucky Neko อีกแล้วนะฮะ ช่วงนี้นะ Lucky Neko มาแรงมากๆเลยนะครับผม เรามาดูกันนะครับผมทุน 10,000 นะฮะเรามา bet แรงๆกันเลยนะฮะ bet ทีละ200ไปเลยนะไป คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม เอามาถึงก็ได้ free game เลยคุณผู้ชม ยังไงเนี่ยโอ้โห ยังไม่ทันไรเลยนะก็ได้ free game ซะแล้ว แม่สุดยอดจริงๆน้องแมวไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะฮะ ยังไงเอ่ย ไหลหน่อยไหม น้องแมวมาบ้างไหมน้องแมวมาแล้วนะฮะคูณ4นะ เอาน้องแมวมาอีกแล้วนะฮะคูณ6นะฮะ แต่ยังไม่ไหลเลยนะตอนนี้ เอาไหลมาแล้วนิดนึง เอาไหลหน่อยโอเคคูณ8คุณผู้ชม 1,600 นะฮะ เหลืออีก2ครั้งสุดท้าย อีกครั้งหนึ่ง คูณ12ไปเลย หน้าเคมาอีกคูณ12อีก โอเคคุณผู้ชมโหแตกไป 4,000 กว่าเลยนะ สำหรับฟรีเกมรอบแรกนะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆ ไป โอ้โหวายมาขนาดนี้คูณ2อีก ไหลหน่อยไหม นึกว่าจะมีไหลนะครับคุณผู้ชม เอาหน้าวายมาคูณ4แมวอีก2ตัวเข้าปั้นอย่างนี้ยังไงโอ้โห มาอีกคุณผู้ชม มาอีกแล้วโอ้โหมาไม่หยุดเลยคุณผู้ชม ไป โอ้โหวายมาคุณผู้ชมน้องแมวคูณ4น้องแมวแตกเองด้วยนะ เอา แตกแล้วยังไง ฮึบ สวยงามมาก เอาเข้าปั้นโอ้โหเข้าปั้นคูณ2โอ้โหเข้าปั้นหน้ายาวคูณ2ด้วยนะได้เป็น 2,800 แม่ เบ็ด200นะฮะ เอาคูณ2ด้วยยังไงหน้าเคเต็มกระดานคูณ2มาอีกมี Y มาอีกแซลมอนมาอีกมา เอาหน้า J เต็มกระดานแบบนี้คูณ2ยังไงล่ะ เอามี Y หน้า10มาอีกโอ้โหไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชม ได้รางวัลก้อนโตกันเลยนะ 4,600 เหนาะๆกันเลยนะฮะคุณผู้ชม เนโกะนี่คือไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคุณผู้ชม ไป หน้าวายมาอีกคุณผู้ชมวายใหญ่ด้วยคราวนี้ คูณ2กันเลยเอามาแซลมอนโอ้โหข้าวปั้นแซลมอน เต็มกระดานกันเลยนะฮะมาเพิ่ม bet กันเลยดีกว่า bet ตันกันเลยไหมล่ะ400ไปเลยจัดไป เอาแมวมาอย่างนี้คูณ2สิ เอา คูณอีก2มาอีกแล้วคุณผู้ชม มาไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ย scatter 5ตัว โอ้โห bet 400เข้า free spin โอ้โหไหลต่ออีกคุณผู้ชมมันยังไหลไม่หยุดเลยนะ ก่อนจะเข้า free spin ก็ไหลให้เกือบหมื่นเลยนะฮะ เราได้ free spin กันนะคุณผู้ชม5ตัวโอ้6ตัวคุณผู้ชม ไม่ใช่5ตัวนะ6ตัวนะแมว scatter 6ตัวนะฮะ เอาคูณ2จะคูณ4แล้ว ไหนมาหน่อย เจ ยังไงเอ่ย โอ้โห ไหนไหลหน่อยสิแม่ไหนไหนได้ scatter เยอะขนาดนี้คูณ10แล้วเนี่ย เอาหน่อย ไหลให้หน่อยได้ไหมเล่าโอ้โหแม่คูณ14มีแต่น้องแมวนะ มาเพิ่มจำนวนคูณให้แต่ว่าไม่ไหลเลยนะฮะ มาแล้วยังไง เคมาโอ้โหคูณ16แล้วนะ แหมตอนนี้อะไรก็ได้นะคุณผู้ชม โอ้โหอีก2ครั้ง โอ้โหไม่แตกเลยนะคุณผู้ชม น้องข้าวปั้นคูณ20 4,800 อิ่มอิ่ม โอ้โห ไม่เลวเลยนะคะสำหรับเนโกะนะโอ้โห รางวัลรวม 7,000 เลยนะ เอาคูณ6ไป 10,000คุณผู้ชมโอ้โห บทจะมามันก็มาให้แบบงงๆเลยนะ โอ้โหคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะทุน 10,000 นะได้มาถึง 55,000 เลยนะคุณผู้ชมแค่ 5-6 นาทีเองนะคุณผู้ชมนะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมดูกลุ่มของแอดด้วยนะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ใครที่อยากติดตามก็มาดูกันได้นะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ